ไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองแรกๆของประเทศที่ต่อสู้กับการทุจริตมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยก่อนเราก็สู้มาตลอดแม้ไม่มีตำแหน่งเราก็สู้ เพราะอย่างน้อยในช่วงสองปีเราพิสูจน์แล้วว่าไทยภักดีไม่มีสสแม้แต่คนเดียวในสภาแต่หัวใจมันรับไม่ได้แม้ไม่มีตำแหน่งใจมันสู้กูก็จะสู้กับพวกมึงในระหว่างที่เราต่อสู้เรื่องพวกนี้คนจำนวนไม่น้อยว่าเฮ้ยพวกคุณกำลังทำอะไรมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาใหญ่แต่พวกเราก็คุยกันว่าในเมื่อคุณทำผิดกฎหมายคุณไม่เคารพกฎหมายคุณโกงคุณหนีออกนอกประเทศและวันนี้คุณกำลังมาใช้อภิสิทธิ์ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วประเทศชาติมันเสียหายยังไงเราก็จะสู้หลังจากที่เราร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องภาคประชาชนคือกลุ่มรวมพลังความจริงก็ปรากฏฮะมันพิสูจน์แล้วว่านี่คือหัวใจของเราไทยภักดีนี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่พรรคการเมืองอื่นสู้ไทยภักดีไม่ได้เพราะเราใช้หัวใจทำงานเราใช้ความจริงใจในการทำหน้าที่ที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังเพราะผมต้องการจะบอกกับพี่น้องว่าให้พี่น้องจับตาดูผมไม่อยากให้พี่น้องโดนหลอกอีกแล้วการเลือกตั้งแต่ละครั้งพรรคการเมืองต่างๆพยายามหานโยบายมาบอกพี่น้องแล้วพี่น้องลองนึกภาพนะครับว่าทุกพรรคการเมืองหานโยบายมาบอกพี่น้องมันทำจริงไหมทำได้ไหมบอกว่าจะให้คนแก่ สามพัน บาททำได้ไหมบอกว่าจะให้คนละ หนึ่งหมื่น บาททำได้ไหม นโยบายต่างๆที่ทำไหมขณะนี้ คนกำลังตื่นตัวเรื่องโกง ประชาชนกำลังตื่นตัวเรื่องสแกมเรื่องพนันออนไลน์พรรคการเมืองต่างๆวันนี้ออกมาแล้วจะมาปราบปรามโกงจะมาปราบปรามการทุจริตผมก็ต้องถามกลับไปตรงๆว่าและในช่วงที่ผ่านมาพวกคุณมีตำแหน่งพวกคุณทำอะไรอย่างน้อยๆพวกเราไม่เคยหนีไปไหนเราไม่มีตำแหน่งเราก็ไม่เคยหนีไปไหนเรายืนต่อหน้าพี่น้องประชาชนเราพร้อมช่วยปกป้องประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและเราก็พร้อมในการปราบโกงตลอดแต่พรรคการเมืองต่างๆที่ผ่านมาคุณมีตำแหน่งแต่ไม่เห็นคุณทำอะไรเลยมาเลือกตั้งทีหนึ่งพวกคุณก็มาประกาศว่าจะมาปราบโกงผมถึงบอกพี่น้องนะครับว่าผมเชื่อว่ารอบนี้พรรคการเมืองต่างๆจะประกาศจะมาประกาศการปราบโกงและมาบอกว่าจะประหารชีวิตคนโกงแต่พวกนี้เลือกตั้งทีก็คุยโม้ที แต่แม้แต่ไทยภักดีเราทำการบ้านศึกษาพวกนี้ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกนะไม่ใช่แค่ประกาศปราบโกงนะเราบอกเลยว่าใครที่ทุจริตมีมูลค่าเกินหนึ่งร้อยล้านบาทต้องเพิ่มโทษไปสู่การประหารชีวิตเท่านั้นครับ